นักท่องเที่ยว หลวงพ่อ พระนอน ที่วัดโพธิ์นะคะ
Is that a couple there are?
มีวัดเชตุพนนะคะ หรือวัดโพธิ์ เป็นหนึ่งไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวต้องมานะคะ เพราะว่าต้องมาไหว้ พระนอนองค์ใหญ่ ถ่ายรูปนะเห็นไหม เฮ้ยมุมนี้เราไม่เคยถ่ายนะ มุมนี้ เฮ้ย น่ารักอ่ะ <laughs> เนี่ยมีแต่คนยกกล้องถ่ายรูป อันนี้อยู่ที่ ถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดเขาจะไม่ค่อยเห็นนะต้องคนกรุงเทพเนี่ยจะมาบ่อย วันหนึ่งมาได้หลายเที่ยวนะคะ หนึ่งรอบ เดี๋ยวไปใส่บาตรพระก่อน อันนี้มาดู มาวัดโพธิ์นะคะ เห็นเขาบอกว่ามีเจดีย์ร้าว แต่ไม่รู้ว่าองค์ไหนที่เจดีย์ร้าวนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นมุมสดชื่น เป็นมุมที่ มีน้ำตก แล้วก็ให้เขามานั่ง ชอบน้ำ ตรงนี้สวยอ่ะ น้ำตกสูงขึ้นนะสงสัยจะเพิ่มชั้นไปเนี่ย เพราะดูปูน อันนั้น เพิ่มมา แล้วก็มี ไฮ ไอซ์ วัดโพกรุงเทพนะคะ ฝากเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด เยอะบางทีต่างจังหวัดก็ถ่ายคลิปที่ต่างจังหวัดมา โชว์กันได้นะคะในเฟซ ตรงนี้จะลมเย็นมาก ดูนะ มีแต่คนดู เจดีย์แต่ว่าไม่รู้ว่าองค์ไหนนะที่ ถ้าเราเดินเข้าไปในนั้นก็ มีทั้งทัวร์ยุโรปทัวร์ญี่ปุ่นนะ <laughs> น่ารักอะน่ารัก บ่อยๆ
Ah, vedi, questo qui è piacevole.
ดอกไม้นี่ต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะบางทีอยู่นานก็ สวยไหมพอได้เห็นน้ำตกแล้วมันก็สดชื่นนะน่าจะทำหลายๆจุดนะที่วัดอ่ะ อันนี้ทำขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะคะ ให้มันสูงกว่าเก่า น่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง <laughs> เข้ามาเป็นครอบครัวเนี่ย นี่พระปรางเป็นที่ ใส่อัฐิของพระมหากษัตริย์ ไทยนะคะ พระมหากษัตริย์เรา นี่ วันเสาร์ พระวันประจำวันเกิด เดี๋ยวต้องท่องโสมนากลิสาโทเนอะ ดูเจดีย์ในวัดโพนะคะเพราะอันนี้จะเป็นของพระมหากษัตริย์นะคะ รู้ไหน สวยไหมคะแต่ละเจดีย์เนี่ย ความงดงามของเจดีย์บ้านเรา ของพระมหากษัตริย์แต่ละองค์นะคะ
Nașul mare este cel din partea.
บางคนก็ชอบอ่านประวัติศาสตร์นะ น่ารักไหม
Yeah, I know, on holiday as well. Come, so we explored of 60%, we still have 40% left to explore. And I need to buy myself a tripod.
อันนี้แสงสวยนะ เห็นเจดีย์ไหม เจดีย์ที่อยู่ข้างในอ่ะ แล้วมารอบๆเนี่ย มุมนี้เป็นมุมสดชื่นนะกลับมาอีกแล้วเพราะว่าจะออกแล้ว